บอกแล้ว แกะของขวัญ
เอาเจ้า แกะ
แกะของขวัญ
แกะอันนี้หน่อย
แม่ว่าอันนี้
อันนั้นสุดท้ายก็ได้
แกะอัน
คืออะไรวะ
แกะอันแรกอันนี้สุดก็ได้
ตั้งกล้อง
อันใหญ่สุด
อันนี้ก่อนใช่ไหม
ไม่
เดี๋ยวไม่เห็นหน้ามิ
อันใหญ่ก่อน
แกะ
อันใหญ่สุดก่อน
จะให้มิมิแกะอันไหน
อันไหนก็ได้มีเลือก
อันใหญ่สุดเลยล่ะ
อันใหญ่
เออ
อันใหญ่สุดนี่
แม่ยังคิดบ่ออกเลยว่าแม่
คืออะไรให้ทายก่อนให้ทายก่อน
แม่
ให้ทาย
มีอยู่สามกล่อง
เปิดไม่ได้
แม่คิดบ่ออกเพราะว่าแม่บ่มีแพทย์ในหัวเลยเรื่องของขวัญ
ลองเปิด
มีไม่ตื่นเต้น
แม่คิดว่าพูดละหูกับอะไรกลัว
ไม่ใช่
คุณลองแบบอันเนี้ยมวนได้
มีตื่นเต้นไหม
มิมิก็ตื่นเต้นเลยถามก่อนว่ารู้กันมากี่วันแล้ว
เป็นอาทิตย์แล้ว
เอาเป็นอาทิตย์แล้วมิมิไม่รู้ได้ยังไง
ไอ้ซ่าตื่นเต้น
มาตรงนี้
ไอ้จ้าตื่นเต้น
ไอ้ซ่า
ไม่แต่ก็กลัวมิมีเข้าไปในห้องตาเพราะมิมีชอบไปทำคลิป
เปิดยังไงอะ
ค่อยๆเปิด ซอยเปิด
แม่คิดบ่ออกเลย แม่บ่มีไอเดียเลย
กันไก่ด้วยล่ะเอออย่างมีด
เริ่มอะไรวะ เค้กคงไม่ได้กินแล้วแหละเค้กอะ
อย่าเพิ่งกิน
กินหลังอาหารด้วยล่ะ
ว่าป้าจะไปป้าไม่บอกไหน
เก็บเหนียว
อะไรวะ
เฮ้ย
จริงจริง
เฮ้ย มาทางนี้หนูมาทางนี้
เฮ้ย เฮ้ยไม่สวย
สีสวยๆคืออะไร บอกแล้ว เราหูพี่ลี คือมาบ้านเลยมา เอามันเล็กขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อมาต่อเอา
เราลองอันนี้เลยอันนี้ต่อไป
เห็นว่าอ้วน เห็นพุ่งออก
อย่าเพิ่งเปิดก็ได้เก็บไว้ก่อน
อันนี้ฮูลาฮูปอ่ะ
ว่างแล้ว
แล้วอันนี้คืออะไร
เปิดอะไรอันนี้ต้องเปิด
สำหรับผู้ใหญ่กับเด็กได้
เด็กก็เล่นได้
นี่ลองเปิดอันนี้
โอ้ยเนาะของขวัญปีใหม่ไอของขวัญวันเกิดตั้งแต่
อันนี้แหละที่มิมีจะชอบ
ทิง ติงติง
อันนี้มิมีจะชอบที่สุด เป็นอะไร
ให้ทาย
รู้ไหม
คนแพ้
หนูรู้ว่าเป็นอะไรแต่หนูจะไม่บอกว่า
ว่าแบบนี้ตลอด ตอนโมโห
ยังจะเซอร์ไพรส์อีกอะไร บอกมา
ไม่บอก
นี่ก็รู้แล้วเนี่ย
ที่ชงกาแฟ
โอ้แค่ลอยมากจนได้
มิมีชอบที่สุดเลยอันนี้
โอ้โหเพราะอะไร
ก็เพราะว่ามิมีชอบชงกาแฟ
ตื่นเช้าจะได้ทำกาแฟดื่มใช่ไหม
เร็ว
ตอนเช้าจะได้ดื่มกาแฟใช่ไหม
อันนี้เป็นที่ชงกาแฟ เป็นรอยเอามาบ่มีท่องติพ่อ
เงินบ่พอ
นาจิมีท่องให้แม่ตั้งเสิ
ต่อไปอันนี้
อันนี้คืออะไรอุ้ยอันนี้คือ
ขนม ขนม
คอนเฟกคอนเฟก
ไม่ใช่
ขนม
อะไร
ไม่ใช่
คอนเฟกบอกหน่อย
ไม่ใช่
ป้าต้องไป
ๆเร็วรีบแกะ
แล้ว
แม่เดาไม่รู้ออกเลยว่าไอ้หยังคือหยัง โอ้
เปิดทางเจอช็อกโกแลต
แต่มันมีไม่ใช่ช็อกโกแลต
เฮ้ยหนู
โอ้ยเนาะโอ้
ไม่ใช่ช็อกโกแลตอย่างเดียวนะ
เปิดเจอช็อกโกแลต
มันไม่ใช่ของวินนี้แล้วเนี่ย อันเนี้ย
ของแม่เนี่ย
โอ้ มีเครื่องชงก็ต้องมีกาแฟ
อันนี้ของลิซี่
เนี่ยอะไร
อันนี้อะไรนี่
โน่
สเตมลี่
เอ๊ะ
โน่
อะไร
ขี้มังบนเหรอ
ไม่อยากบอกอันนั้น
เดี๋ยวขี้มัง
อันนี้ของโกโก้เหรอ
ช็อกโกแลต
อันนั้นของเด็กมี
ของขวัญเห็นว่าแม่กินแต่กาแฟนี่
ลาเต้น่ากินอ่ะ
ไหนลาเต้ อันนี้ไง อันนี้ลาเต้เหรอ
อันนี้ลาเต้
ช็อกโกแลต
อันนี้ช็อกโกแลตโอ้โหคุณละนึกว่าสิมีท่องไงจักอัน มีแต่แนวบำรุงลำไส้เลยนี่ อันนี้อะไรอ่ะแต่
กาแฟขม
Eerst terug. De rood.
เอสเปรสโซ่เหรอ
เออ
อันนี้ลาเต้ โอ้ยตอน
เนี่ยพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะได้ลอง
แล้ว
Thank you thank you
มือ มือสองเนี่ยตื่นโอ้ย
โอ้ได้แล้วเว้ย โอ้ยเป็นแล้วค่ะ เป็นแล้วค่ะใส่ต้องมาหาทำฮูลาฮูปจำแล้วเนี่ย
แต่ว่าหนูมันง่าย
อุ้ยเป็นแล้วป๊าป๊า
มีของหนูทำง่ายกว่า
ท้องแน่ๆเลยรอบเดียว โอเค ขอบคุณค่ะ ยังมีมิชู
ผมห่ออยู่
แก้วมันไม่ยังไม่ไอ้นี่เนาะสวย อันนี้ลาเต้
มันน้ำอ้อยเลย
รีวิวลองใช้เครื่องทำไอ้กาแฟเนาะอันนี้ลาเต้
เอาไหมเอาไหม
เขินของกัน
เอาไหมไหม
ไม่มีเรื่อง
สาม สอง หนึ่ง
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you.
Hip hip hip.
โอ้ย
อ่ะเป่าแล้วไม่
เป่าเถอะโอ้ยกินปากโดนกล่อง
โอ้ยจะเบาซะขนาดมามากิน เลิกงานมาก็นี่เลยเลิกงานมาโฟติยาแล้ว Happy birthday.
ไม่อายุเท่าไหร่นะ
40 ปีแล้วจ้า
40ตรงเป๊ะเลยเนาะ
เนี่ยเอาเบาเลิกงานมายังไม่ได้จัดการอะไรเลยได้เซอร์ไพรส์ก่อนเลยทำแบบเรียบง่ายนะคะ กินแบบเรียบง่าย ทุกคนทำงานค่ะไม่ค่อยมีเวลาจัดงานเนาะ
หนูดีใจเพราะไม่มีดีใจด้วย
โอ้ยนี่ก็ดีใจเหมือนกัน
ใช่แล้ว
จริงนะ
แค่นี้แหละ
อ่ะมารีวิวลูกชายจะทำให้ดู
แล้วก็
ทำไงต่อ
ใส่ก้อน
ห้าขีด
อยากใส่
เปิดนี่ก่อน
ลองใส่ก้อน
ป๊าป๊าเอาถังสีเทาออก
อยากลองใส่ก้อน
ไม่อะไร
อ่ะเดี๋ยวหนูค่อยทำสิลูก
เดี๋ยวให้พี่ตังทำก่อน ระวังมันหัก
ขีด
เบอร์ 5
<laughs> ต้องดู
นี่
แล้วก็ขยับไปขวา ขยับไปสีแดง
น้ำแดง
ไหนดูซิระวังนะคะร้อน อันนี้คืออะไรโกโก้ร้อนใช่ไหมบ้าหรือไหม
โกโก้
เมื่อก่อนใช้ตัวนี้นะคะ ช้อนชงนะคะกับ
อร่อย
แต่อันนี้มันอัตโนมัติ
เดี๋ยวน้ำตาลเขามามีนมกับกาแฟใช่ไหมสองถ้วยน้ำตาล
ร้อนนะคะ หนูจะทำเองกับพี่ตังเป็นไหมต้องหัดทำนะเพื่อนมาจะได้ทำให้เพื่อนกิน
อร่อย
โอ้ร้อนนะคะ
รอนี่
ต้องรออีกใช่ไหม
ชงแล้วก็มา
ระวังมันหยดนะลูก
หลอดเหมือนเมืองไทยอะ
โอ้ไหนไหน
กาแฟ
ปิดกัน
ต้องปิดก่อนใช่ไหมเอามือออกก่อนตัง วางลง
ว้าว
ว้าว อันนี้โกโก้ร้อน
โกโก้ร้อน
โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกๆกับแฟนเนาะซื้อของขวัญมาเซอร์ไพรส์เนาะเลิกงานมายังไม่ได้ ทำสวยเลยค่ะ ได้มาเซอร์ไพรส์ มี เห็นแม่มีห่วงยางที่พุงนะคะ ก็ ซื้อฮูลาฮูปมาให้ เป็นงานวันเกิดที่โอเคนะคะเซอร์ไพรส์เพราะว่าแอบซุกไว้ <laughs> มีไม่รู้เลยเนาะเออ ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะแค่มีครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันก็โอเคแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นการเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆสร้างความสุขในบ้านนะคะ ก็โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆสุขสันต์วันเกิด
อร่อยไหม
Happy Birthday to me โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆ พบเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ